ด้านหน้าจะเป็น ทางเข้าสู่ ประตูวังนาคินครับท่านผู้ชม คำชะโนด ไปชมบรรยากาศภายในคำชะโนดกันครับ พรสกลคนสว่างครับ ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกลคนสว่างครับ วันนี้มีโอกาสครับบรรยุทธ์กะ ไหว้ปู่ครับ สักการะไหว้ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ที่คำชะโนด บรรยากาศครับเพิ่นเปิด 8:30 ถึง 4 โมง 4 โมงแลงพี่น้อง อันนี้จุดคือทางเขาจะต้องมารับบัตรคิวนะครับ ได้บัตรคิวแล้วก็เดินเข้าไป อันนี้คือภายในบรรยากาศครับคำชะโนดครับ วังนาคินทร์คำชะโนด สาธุสาธุบุญทุกคนเด้อพี่น้อง นะครับ ทางเข้า
บ้านแป๊บนึง
จ้า
ใส่แมสก่อน
งามบ่ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องทางเขา ไหว้ปู่ คำชะโนด รองเท้าจะมีจุดวางรองเท้านะครับพี่น้องบ่อนุญาตให้ใส่รองเท้าเข้าไปภายในครับ บ่อนุญาต จุดวางรองเท้าครับ ไปครับพี่น้องไปต่อครับ หัวหน้าเนี่ยเผื่อเขาถามหาบัตรคิวล่วงเมื่อกี้เนี่ย เอ้าล่วงอีกแล้ว09แน่นอนเลยเนี่ย <laughs> จ้า009ล่วงสองเทื่อเหรอครับ <laughs> แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ ไปครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศภายในกัน คำชะโนด เคยถ่ายแล้ว
เอ้าถ่ายปีนึง
บ่ บ่
ก็ได้
มีบริการ
มารับเลยใช่ไหมไม่ได้รอนะ
ไม่รอนะโอเค ได้ นี่บริการถ่ายรูปพอพี่น้องเท่าไหร่นะ
เอาใบสีออกจากถุงก่อนพ่อ
จ้าจ้า
จะได้สวย
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ไปคุณผู้ชม เข้าไปด้านใน ไปครับท่านผู้ชม เข้าไปด้านในกัน ถอดรองเท้านะครับ ปู่ลูกมากราบมาไหว้ครับปู่ บรรยากาศครับ คำชะโนดวังนาคินปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ขอบคุณครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์พรสกลคนสว่างครับท่านผู้ชม ร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่นพี่น้อง ขนลุกเลยพี่น้อง <laughs> เขาว่าในขนลุกเลย ทุกที่นะครับ เย็นสบายครับ ดีนะครับมื้อนี้ฝนบ่ตก บรรยากาศภายในเอ้ากระรอกกระแต ทางเข้ากัน
ก้อน ตรงนี้คือ กั้นใจแล้วก็เดินข้าม
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ภายในคำชะโนด อุดรธานีครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ทางเขาครับ บรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้อง มีโอกาสมากราบไหว้นะครับเด้อปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา คำชะโนดวังนาคินครับ บ้านดุง อุดรธานี
เดี๋ยวไปดูสวนแล้วเดี๋ยวโทรหา ประมาณ
ต้นคำชะโนดครับหลายครับ
3 ชั่วโมง
ถ่ายรูปข้างหลังให้หน่อย
ต้นคำชะโนดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เย็นสบาย ไหว้ปู่ ต้นชะโนด
เอ๊ะวันที่23มีการใช้สองใบว่ะ อ๋อ
ภายในบรรยากาศ
ลูกไอ้รองเท้าบวช ได้ไว้
ร่มรื่นครับต้นชะโนด เข้ามาในที่ไรขนลุกทุกที่พี่น้อง ไหว้ปู่ มีโอกาสแวะกลับไหว้ปู่เด้อครับพี่น้อง เปิด 8:30 ถึง 4 โมงเย็นเด้อพี่น้อง มาถึงก็มารับบัตรคิวก่อนนะ ไม่มีบัตรคิวเข้าไม่ได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ
ไม่ได้ซื้อน้ำมาบ่าย
ต้นชะโนดสูง
ต้องเอาแบ่งใส่
เข้ามาภายในนะท่านผู้ชม
มาเอาแบ่งนี่เขาทำ
สาธุ นะโมสามจบพร้อมๆกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กาย วาจาจิตตัง
เราทำรอบหลังก็ได้มั้ง เพราะว่าทำเป็นจุดใช่ไหม
ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
เทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
กาย วาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
บรรยากาศท่านผู้ชมภายในคำชะโนด
ถาดนี่ครับ ถาดปูถาดยาครับ กลุ่มหนึ่งข้างในเด้อ
ไปครับ ไปเบิ่งบรรยากาศภายในครับ
ถือไว้ก่อน คุณแม่ถืออธิษฐานก่อนเด้อ เดี๋ยวจะให้อธิษฐานอยู่เด้อ เรากล่าวคำขอพรเสร็จก่อน
เนี่ยต้นคำชะโนดครับพี่น้อง สูงๆ
เอาละครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ท่านบอกชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ ตำบล จังหวัดที่ท่านมา แล้วก็อธิษฐานครับ อธิษฐา
บรรยากาศเย็นสบายครับ ดีครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกครับ ไหว้ปู่คำชะโนด ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ที่นี่เขาห้ามนะครับ ห้ามปีนป่าย มีกล้องวงจรปิดด้วยนะท่านผู้ชม กราบไหว้ปู่ย่าครับ
กายะวาจา
นี่ครับ ชมบรรยากาศกันต่อครับ ต้นเดื่อล้มต้นนี้เพิ่นอันนี้นะ ฮากเพิ่นลอยหมดแล้วเนาะ
มองดีๆ อาจจะมีรางวัล
นะครับ ชมบรรยากาศภายในคำชะโนดวังนาคินทร์กันต่อครับ โอ้ ตะกี้เขาบ่ได้มาฮอดพี้เด้เนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปไหม ยืนตรงนั้น เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ชมบรรยากาศกันต่อครับท่านผู้ชม ต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อยักษ์ มะเดื่อใหญ่ ก็ถ่ายมาให้อยู่เด้ นี่ยืนมองนี่ข้างหน้าเนี่ย มองแยกเนี่ย ชมท้องพระโรงปู่ย่า เอา มองนี่ก็มีอีกตัวนี้ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง ต้นชะโนดครับ ถูก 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 นั่นแหละ เวียนไปทางซ้ายนู่นแหละ ไปถึงนู่นเลย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลย บรรยากาศสงบร่มรื่นพี่น้อง ร่มรื่นร่มเย็น วังนาคินครับ ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ต้นมะเดื่อ มะเดื่อยักษ์ นี่จะเป็นจุดเช็คอิน
พร พรดูนี่
ทักทาย นู่นครับ บรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นเกาะนะท่านผู้ชม ถ้าน้ำมานี่ เกาะคำชะโนด
เฮ็ดอันใหม่เบิด
แม่น ธรรมดาเราเดินแค่ตรงนั้นเอง ตอนนี้ให้เดินมาทำทางเดินให้รอบเกาะคำชะโนดเลยท่านผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นอะ คลิปนี้ยาวๆ เลยท่านผู้ชม
โน่นกระรอก
ต้นมะเดื่อยักษ์ กระรอกกินมะเดื่ออ้วนพีนะครับ
อุดมสมบูรณ์
บรรยากาศร่มรื่นจริงๆ นะท่านผู้ชม
ใช้ชาตินี้ ชาตินี้ ตรงไหนให้ไหลมาเหมือนดั่งสายน้ำ
ก็จะมีข้อห้ามนี่แหละ ห้ามส่งเสียงดังนะท่านผู้ชม
รวยง่าย รวยสบาย รวยไว รวยทันใจ
ถ่ายรูปไหมเนี่ย ถ่ายรูปตรงนี้ไหม นี่นี่ เอา ก็บรรยากาศเนาะ วิว แดนศักดิ์สิทธิ์ไม่อนุญาตเดินลงพื้นดิน ก็ไปรับบายสี แล้วก็ค่อยถ่ายตรงนั้นเยอะๆเดี๋ยวถ่ายให้ ต้นชะโนดพี่น้องดูเนี่ยสูง สูงเร็วนะครับ ต้องใช้เวลานานนะครับอยู่ ตรงวังนาคินเนี่ยครับ ดูนะครับ ทำไมล่ะทุกทีเรามาไม่ได้เดินมาถึงนี่เนาะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะผู้ชม
ตอนนั้นน้ำแห้งมาก
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ